สวัสดีครับ นี่ร้านรันอลามนะครับแหมนี่มาอีกหนึ่งบิ๊กไบค์นะครับ สีออกเขาเรียกอะไรดำเทานะครับแหมเป็นเทาด้านนะครับแหมสวยเลยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย R3 ครับ โอ้โห รถใหม่กิ๊กเลยนะครับ ทะเบียนก็ยังไม่มีเช่นเคยนะครับ ส่วนใหญ่รถที่มาติดกับ Run Alarm มาก็ออกมาใหม่ๆนะฮะ ไม่มีทะเบียนนะครับ มาติดตั้งไว้ก่อนนะเพราะว่าอะไรครับ เดี๋ยวนี้ขโมยขโจรมันเยอะ <laughs> ป้องกันเขาดีกว่านะครับอ่ะอันนี้คือเจ้าของรถนะครับ ก็คือคุณเป้สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวตอนท้ายมาคุยกันนิดหนึ่งนะครับอ่ะมาติดรุ่นตัว two way นะครับ เรามีรีโมทแบบนี้เลยให้ 2 ตัวนะ อยู่ที่ผมตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ที่คุณเป้ตัวหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใช้ของผมในการทดสอบนะครับ อ่ะเวลาเรามาถึงที่หมายนะครับเราคอดึงกุญแจเรียบร้อยกดแบบนี้เลยนะครับ เหมือนรถเก๋งเลยกดแล้วเราก็เดินไปเลยนะครับ ไปเที่ยวไหนก็ได้ เวลาใครมาโดนรถนั่งรถเรานะครับ มันก็จะร้องแบบนี้เลย เห็นไหมฮะ ร้องแบบนี้เลย 5 วินาทีหยุดแล้วไม่ได้ร้องเยอะเป็นการร้องเตือนว่าอย่ามายุ่งกับรถเรา แต่ถ้าไม่เชื่อมันยังโดนต่อเนื่องนะครับ มันก็จะร้องแบบนี้เลยนะครับ ร้องแบบนี้ยาวเลยประมาณ 15-20 วินาทีนะครับ เป็นการร้องเตือนแบบ 2 step นั่นเองนะครับ แต่ถ้าพอเราไปติดต่อหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนมหาลัยต่างๆ อย่างเงี้ยไปจอดแบบนี้มันรบกวนเขาไหมครับ บางทีเขาสอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยช่วงสอบอะไรมันก็จะไปรบกวนเขานะครับ เราก็เลือกล็อกในโหมดปิดเสียงได้ ที่จะไม่รบกวนเขานะครับ แต่เราก็ยังต้องการความปลอดภัยที่ตัวรถเราใช่ไหมครับ เราก็ล็อกในโหมดปิดเสียงไป เวลาใครโดนรถเราคราวนี้มันก็จะไม่มีเสียงนะครับ มีแต่ไฟขึ้นเห็นไหมครับ แต่เสียงเนี่ยมันดังเตือนเราที่รีโมทเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่รถเนี่ยมันจะไม่มีเสียงไปรบกวนใครเขานะครับ แต่ถามว่า และมันปลอดภัยไหมพี่ปลอดภัยสิครับ ถ้าโดนแทงรูกุญแจเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ให้ดูเลยนะกุญแจรถเองเลยนะครับ ให้ดูเลยนี่เห็นไหมของค่ายยามาฮ่าเลยนะครับ นะครับ ก็คือถ้าใครมาแทงรูกุญแจเราเมื่อไหร่ เดี๋ยวมันจะดีดเป็นเสียงให้ แล้วก็จะไม่สามารถสตาร์ทได้อ่ะรบกวนเจ้าของรถนิดนึงครับ คุณเป้ช่วยบิดแล้วสตาร์ทนะครับ กดสตาร์ทเลย โอเค สตาร์ทติดไหมครับ
ไม่ติดครับ
ไม่ติดนะ อันนี้กุญแจเราเองเลยเนาะเมื่อกี้ให้ดูแล้ว
ครับผม
สตาร์ทไม่ติดอย่างนี้กุญแจผีตัวทีคุณเป้ต้องกลัวไหม
ไม่จำเป็นต้องกลัวแล้วพี่ขนาดกุญแจเรายังสตาร์ทไม่ติดเลย
ไม่ ใช่ไหมครับ ขนาดกุญแจของเราเองยังสตาร์ทไม่ติด กุญแจที่มาก๊อปปี้มันยังไงก็ไม่ติดอยู่แล้ว สบายใจได้คราวนี้ ไปที่ไหนก็ไม่ต้องมาพะวงนะครับ เดินไป 5 นาที 10 นาทีวิ่งมาดูรถครั้งหนึ่งยังไม่ต้องแล้วนะครับ ไปเดินชิวๆพาแฟนไปเดินเที่ยวได้เลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาเรื่อยเลยครับ ออกรถใหม่มาที่ไรแฟนชวนเดินตลาดนัด เราเดินมา 5 นาทีวิ่งกลับมาดูรถทีเลย
กลัวกลัว
นะครับ อย่างนี้ติดกันขโมยไปนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับโอเค ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ในกรณีเราเข้าห้างนะครับ กด 1 ล็อกปุ๊บ หลายคนเป็นนะครับ พอออกมาจากห้างปั๊บ เฮ้ย จอดรถตรงไหนฮะจำไม่ได้ <laughs> นี่เป็นกันบ่อยมากนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ช่วยครับ กด 4 ครั้งไว้ 3 วินาที รถมันจะร้องขึ้นแบบนี้ เป็นการค้นหารถนั่นเองนะครับมันร้องปุ๊บแล้วอ๋อรถเราอยู่ทางนู้นไงเราก็เดินไปแล้วก็สตาร์ทรถกลับบ้านได้เลยนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับเป็นฟังก์ชันโชว์ไฟไม่มีอะไร กดปุ่ม3 2 ครั้งนะครับมันก็จะเป็นไฟโชว์ขึ้นมานะครับเพื่อความสวยงามนะครับ
กว่าเรือนไหมเนี่ย
แล้วก็เรือนไมล์ก็จะเด้งขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ปิดที่รีโมท เป็นการโชว์ไฟไม่มีอะไรครับอันนี้ฟังก์ชันเอาให้มีไว้ให้เล่นๆนะโอเคแล้วก็รุ่นนี้ยังมีฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับลูกค้าเช่นเคยนะครับแต่ขออนุญาตไม่บอกในส่วนของรายละเอียดนะครับบอกกับเจ้าของรถไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาคุยกับเจ้าของรถนิดนึงสวัสดีคุณเป้
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าคุณเป้นี่รู้จัก Run Alarm เราได้ยังไงครับเนี่ย
ดูในช่อง Channel YouTube ครับผม
channel ของ Run Alarm เองเลย
ครับผม
ก็แสดงว่ารู้จัก Run Alarm มาก่อนแล้ว
ก็คลิปเยอะดีครับก็ดูแล้วมันน่าจะปลอดภัยแล้วก็ safety รถใหม่ครับเดี๋ยวนี้มันกรุงเทพมันน่ากลัวก็เลยมา safe ไปก่อน
และเห็นได้ข่าวว่ามีประสบการณ์ด้วย
ใช่ครับรถหายไป2คันแล้วครับคลิก125กับ รถประกวดคันหนึ่งมันเป็น C70 ครับอันนั้นก็หายเหมือนกันเพราะไม่มีการขโมยมีแค่ล็อกคออย่างเดียว
โอ้โหแล้วก็หายไปเรียบร้อย
ใช่ครับน่าจะโดนตัวทีแทงแล้วก็ไปเลยคลิก125ตอนนั้นออกมาใหม่ๆแล้วตอนนี้ผมไม่ไหวอันนี้ขนาดล็อกดิสนี่ต้องมาดูทุกคืน
โอ้โห ใหม่ๆเลยนะ
<laughs> ครับผมก็เลยไม่พอมาดีกว่าเสียนิดเดียว
ทำให้นอนไม่ค่อยหลับเนาะ
ใช่ครับ
คุณเป้รู้สึกว่าคุณเป้เป็นคนที่โชคดีมากเลยนะครับ ปกติคนอื่นเขารถหายคันเดียวนะคุณเป้รถหาย2 คันแล้ว
โอ้โหคันนี้ไม่เอาแล้ว
จะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายดี นะครับแต่ครั้นี้รับรองการันตีว่าไม่หายแน่นอนครับมาติดกับ Run Alarm แล้วปลอดภัยได้นะครับยังไงก็ไม่หายแน่นอนอ่ะแล้วตอนท้ายนะครับเห็นที่บอกว่ามีฟังก์ชันพิเศษตอนนี้คุณเป้ก็รู้ไปแล้วว่าเป็นฟังก์ชันอะไรชอบไหมครับฟังก์ชันนี้
ครับผม ใช่ ชอบครับใครที่ดูก็มาติดนะครับแค่ ราคาถูกมาติดเถอะมันคุ้มกับรถเราที่เป็นแสนสองแสน
ใช่นะครับ
มาเถอะครับ
ลดราคาติดตั้งเราอยู่ประมาณ 3,000 เศษๆเองนะครับป้องกันลดราคาแสนสองแสนนี่
เสียไปครับแค่นี้ดีกว่าเสียทั้งคัน
ใช่ใช่ถูกต้องเลยนะครับเพราะว่ารถเรานะครับบางทีมันไม่ใช่แค่รถไงครับมันเป็นเหมือนชีวิตจิตใจเราเลยเนาะ
ค่าใช่
แล้วมันบางทีมันใช้เพื่อทำงานด้วยอะไรด้วย
ใช่ครับ
หายไปทีนี่โอ้โห
ไม่มีเท่ากับตัดแขนตัดขาเนี่ย
นะครับอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราป้องกันเขานิดนึงดีกว่านะครับ
ครับผม
ยังไงวันนี้ทาง Run Alarm ก็ต้องขอบคุณเป้มากนะครับที่ให้เกียรติเลือกใช้บริการของ
ครับ
Run Alarm นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจกับ R3 อยากหาสัญญาณการขโมยคุณภาพให้เขานะครับลองติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ Run Alarm ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0819696536 หรือติดต่อผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ add ID มาเลยพิมพ์คำว่า Run Alarm RUNALARM นั่นเองนะครับนึกถึงสัญญาณการขโมยมอเตอร์ไซค์นึกถึง Run Alarm ขอบคุณครับ